เพราะกลัวว่าเรานางเอกจะมีปัญหากับเราหรือเปล่าถึงได้ไม่เห็นคุณวิลลี่แบบหยุดเล่นละครไปนานเหมือนกัน
ไม่หรอกครับจริงๆแล้วนางเอกส่วนใหญ่ที่จะได้เล่นด้วยเนี่ยจะตัวเล็กๆหมดเลยนะเพราะว่าด้วยความที่ตัวผมเองเป็นคนอบอุ่นนะฮะ
ค่ะ
มันช่างเป็นอะไรที่เหมาะกับนางเอกที่แบบ
ตัวเล็กๆไซส์กระเป๋า
ตัวเล็กๆน่าเอ็นดูเหน็บไปด้วยได้ นะ
หนีบ
หนีบไปแล้วไป
นี่สามีดิฉันเห็นแล้วเขาบอกว่าเด็กคนนั้นเล่นเป็นลูกวิลลี่เหรอ
ไม่เรื่องนี้บัวก็เคยพูดนะเหมือนพ่อกับลูกเนี่ยใช่ไหม
สามีดิฉันถามจริงๆเขาพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่บัวคนเดียวค่ะ
จริงอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะ
เขาบอกว่าคนนั้นเล่นเป็นลูกวิลลี่เหรอ แล้วบอกไม่คนนั้นนางเอก
ก็ตอนแรกก็บอกว่าเดี๋ยวอุ้มนางเอกไปนะ
ค่ะ
เราก็เอาเหน็บข้างไปกัน แล้วผู้กำกับบอกว่าไม่ใช่ต้องอุ้มแบบนางเอกนิดนึงไอ้เหน็บข้างเป็นลูกแน่เลย
อ๋อ เอาเข้าเอวเอาเข้าเอว
เอาอะไรลูกเอาอะไรซื้ออะไรลูก
คุณวิลลี่จากละครเรื่องมณีหยาดฟ้ามาจนถึงเรื่องกากเพชรเนี่ยใช้ระยะเวลาห่างกันทั้งหมดนานแค่ไหน
ครับ น่าจะประมาณ 4-5 เดือนนะครับ
แล้วก็มาถ่ายละครเรื่อง
แล้วก็มาถ่ายเรื่องนี้ก็รวมทั้งหมดจนเรื่องนี้จะออกอากาศเนี่ยคิดว่าประมาณ
จนฉาย
8-9 เดือน ที่ไม่ได้ออกที่มีละครออกไปเลย
เกือบปีนะเกือบปี
นะคะ ก็เกือบปีหนึ่ง รับบทเป็นเทวาก็คือหนุ่มสถาปนิกใจดี
ครับ
อบอุ่น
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 เหมาะกับนางเอกเด็กๆน้องบัวดีกว่าน้องบัวคะน้องบัวเป็นเพชรสีใช่ไหมคะเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ
ใช่
เล่นละครให้กับทางไทยทีวีสีช่อง3รู้สึกยังไงบ้างหินไหมหรือว่าแบบหนักหนาไหมกับบทเรื่องนี้
เพราะว่าบทมีหลากหลายอารมณ์มากเลย
ใช่ มีการพัฒนาของตัวละครเยอะมากเลยค่ะ จากตอนแรกๆก็จะเป็นเด็กธรรมดาเรียนหนังสือเรียนมหาวิทยาลัย
ค่ะ
แล้วพอช่วงกลางก็เริ่มแบบ พลิกเลยเป็นสาวเปรี้ยวเก็บกดใจแตกอะไรเงี้ยค่ะ พยายามทำตัวประชดสังคม
แล้ว
ต้องเมาต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
ต้องมีบท
ใช่มีบท
ไหมคะ
เมามี
ยาก โดยเฉพาะบทเมานะคะ ต้องถามพี่วิลลี่ตลอดเลยทำไงคะทำไง
พี่วิลลี่ช่วยได้ไหมคะ
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ ตอนอยู่เมืองนอกพี่เป็นบาร์เทนเดอร์พี่ก็เลยเห็นคนเมาเยอะพี่ก็เลยมีประสบการณ์
อ๋อ รอดไป
นะพี่
แล้วมีการเตรียมตัวยังไงจู่ๆอยู่ๆก็มาเล่นละครแล้วพอมาให้รับบทนักศึกษาดูน่ารักน่ารักอยู่ดีอยู่แป๊บเดียวมาเมาเลย
ก็ต้องเป็น
ก็ พอดีบัวเรียนทางการแสดงอยู่ด้วยไงคะการละครก็
ค่ะ
จะไปถามอาจารย์เขาว่าเวลาคนเมามีจุดไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะอธิบายว่าแบบจะต้องมีเรื่องของตาจะไม่โฟกัสนะการแบบว่าเดินก็เซอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีได้ขอความช่วยเหลือจากอาจารย์อาจารย์ก็ได้ให้คำแนะนำนะคะ
เรียกว่าได้ทั้งเรียนจากอาจารย์เป็นทฤษฎีแล้วก็มาภาคปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
ละครถ่ายมาจนจบเรื่องแล้วพี่วิลลี่ให้คะแนนน้องเท่าไหร่
ถูให้เต็มเลยครับเล่นดีมากเลยฮะบทเมาเนี่ย เล่นดีมาก
น้องก็เมายังไง
ผมเห็นคนเมามาเยอะแล้วผมไม่เคยเห็นเขาเมาเหมือนน้องบัว
ทำไมน้องก็เมายังไงน้องก็เมายังไง
เมาแบบไม่มีแรง เออฮะ
ก็ทีแรกก็จะเล่นแบบเมาเมาเมาอะไรเงี้ยพุ่มกับคงเห็น ยากคงแบบอ่ะหลับไปเลยหลับไปเลยเมาแบบหลับไปเลย
เมาแบบหลับเพราะว่ามัน
มาแบบหมดสติ
ผมก็เห็นใจนะพ่อของบัวเขาเนี่ยเขาต้องเมาด้วยใช่ไหมฮะมีเต้นรำด้วยค่อน
ค่ะ
ใช่
ข้างที่เมาด้วย
ฉากนี้ยากมากๆเลยค่ะ
แล้วสะดุดอะไรต่ออะไรอีกไม่รู้อ่ะคือเราไม่รู้ไงมันเยอะ
ค่ะ
แต่เราก็
เยอะมากในฉาก
ในช่วงเวลา
ยาว
เดียวกัน
ไดล็อกก็มียาวคุยกันเต้นรำกันไปคุยกันไป
ก็ให้คะแนนไป10เต็ม
โอเค 9.5 แล้วกัน
อ่ะทำไมคุณลดลงมาอย่างนี้ล่ะ
อะไรนะ
ทำไมลดอย่างนี้ล่ะ
มาบวกของผมบ้างสิผมก็ป่าไว้ผมน้อย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป